เสร็จแล้วจ้าไปกันต่อลุ้นกันสนุกสนุกนะคะ เล่นๆนะ <laughs> อันนี้คือเล่นๆนะคะ เอาหลายๆสีเราลุ้นกันเพลินๆนะคะ ลาวสตาร์ก็ลงให้แล้วด้วยนะคะ เอ้ยลาวกาชาดเนาะลงให้แล้วด้วยนะ ลงให้แล้วด้วยลาวกาชาดเนาะ ลาวกาชาดปัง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 ไปเลยเรา ลาวกาชาดวันนี้ก็สองสามสองเด้งเนาะใช่ไหมคะ น้องสองหรือสามเด้ง สามเด้งเนาะสามเด้งเข้าหมดเลยอะ67แล้วก็60เอ็ดก็06สามเด้งเกือบแตกสามตัวเนาะโอ้เสียดายเสียดาย เสียดายมากๆ แต่ดาววีเราสิ เข้าแต่รูดตัวเดียวนะคะน้องๆรูดศูนย์ โอ้ยนี่แหละที่บอกตัดทิ้งแล้วไม่พูดออกมา ชนกันหลายตัวสองสามตัว ตัดทิ้งหมด ที่ไอตัวไอ้นั่นไม่มาไอที่มันออก เนาะ สามก็ไม่เอาสามก็เราก็มีเนาะ ที่ตัดทิ้งไปก็เยอะ สามตัวมั้งที่แต้มเท่ากันนับแล้วนับอีกพี่เหนื่อยพี่ปวดหัวก็เลย ลงเอาตัวที่เด่นนั่นแหละเกินกันแต้มสองแต้ม เนาะ นะคะน้องๆ สุดแย่เหมือนกันวันนี้ดาวของเรา ดาวของเราไม่เข้า2 วันแล้วมั้งเนาะใช่ไหม แต่เมื่อวานเข้าเจาะใช่ไหมคะน้องๆแต่รูดไม่เข้าแต่วันนี้เข้ารูดตัวหนึ่งแต่เจาะไม่เข้าโอ้มันอะไรของเขาเนี่ย เนาะ สับสนปนเปไปหมด ไปลุ้นปกติแล้วกัน ถ้าไม่เข้ายังไงก็ ค่อยพิจารณากันเนาะ นะคะน้องๆลาวกาชาดพี่ทำไว้ละ กลัวไม่นี่ กลัวไม่ทัน จากลงสามรัดให้เลย เนาะ เอาชุดรวมของเรานะสามรัดเพราะพี่สังเกตมาเข้าทุกวันเข้าทุกวัน ทุกวันจริงๆโอ้ย จะบ้าตาย ไม่จำไม่จำมีแต่อยากทำ แต่พรุ่งนี้ชอบอะไรนะชอบห้าเนาะ พรุ่งนี้ชอบเดี๋ยวเดี๋ยว ขออภัยค่ะ ง่วงจัด พรุ่งนี้ชอบเจ็ดชอบเจ็ด นะ ชอบเจ็ดดูซิจะนี่ไหม แต่ของเรามีไหมชุดรวมเจ็ดไม่มีเนาะ ชอบเจ็ดกับพรุ่งนี้นะ เอเอเอรัดของเรานะ สามรัดเลย รูดเจ็ดถ้าจะมา เนาะ สี่เจ็ดเว้นกันแต่ละวันสลับกันไปสลับกันมาอยู่นี่สี่กับเจ็ด วันนี้นึกว่า19จะมาโห มาแค่เก้า อุ๊ยอีกแล้วขอไปนะคะมาแค่9กิรัตนะ กับ07เนาะโอ้ ไม่คุ้มเลยค่ะไม่คุ้มเลยเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไหวไม่ได้ ต้องนั่นให้ดีๆก่อนเนี่ยเนาะ พี่ถึงบ้านค่ำไม่มีเวลาทำมากแต่ทำไว้แล้วนะแต่ว่า เอามายังไงเนี่ยมาลงถ้าลงไม่ค่อยเข้าค่ะบอกตรงเลยสามรัฐนะ พี่จะไม่ลงแล้วนะ พี่จะเขียนให้เลย เขียนในช่อง นั่นหวยเนาะช่องออกหวยดีกว่า ลงอย่างนี้ไม่หมานไม่หมานสามรัฐจริงๆทุกครั้งเลยทุกครั้งเลย ไม่ใช่ว่าครั้งเดียว นะคะสามรัฐของเราโอเคนะคะ ลุ้นตามนี้นะคะขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะขอให้เข้าขอให้โดนนะวันนี้ ขอให้มานะพรุ่งนี้นะ ยิ่งชุดรวมนะพี่ ชอบชุดรวมมากกว่า นะเข้าทุกวัน แต่วันนี้สับสนไปหน่อยไม่รู้จะเอาอะไรลังเล แต่ก็เข้านะคะน้องๆ เข้ารูดเข้าอะไรก็ว่าไปเนาะ ไม่ได้ละ ใจลังเลไม่ได้ละลงไปละทีนี้ไม่นั่นละ เสียดายย้อนหลังขนาดลงตัวเดิมก็ยังออกตัวเดิมเนาะ ใครจะไปคิดไหมล่ะเนาะ ลงตัวเดิมออกตัวเดิมแต่ไปเปลี่ยนตัวใหม่ แล้วได้ไหมทีเนี้ย ได้เลยคะ ได้น็อก แต่ได้อะไรมั่งนะพี่ก็จำไม่ได้ ที่มาบอกช่วงหลังๆก็เข้าอยู่นะ เนาะ โอเคนะนะคะน้องๆตามนี้ค่ะขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะ ลุ้นกันไม่ต้องเยอะนะคะบาท2บาทพอ นะแต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะคะ ไม่เล่นไม่แนะนำให้การเสี่ยงโชคดีกว่า บางครั้งมันก็จะแย่เนาะเราเนาะ นะคะ โอเคค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะรวยๆปังๆสวัสดีค่ะ